ครับเพื่อนๆครับถ้าเป็น A 100นะครับ ซูซูกิ A 100เนี่ยตัวคาบูมันจะไม่มีน็อตให้เราปรับ ของคันนี้นะครับมันจะไม่มีน็อตให้เราปรับ รอบเดินเบานะครับ ตัวนี้เขาใช้ระบบดึงเอานะครับดึงเอา ทีนี้ ตรงนี้มันปรับไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้สายรัดเอาไว้นะครับเพราะว่า มันตั้งรอบเดินเบาไม่ได้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สายรัดแกนเอาไว้นะครับให้มันอยู่ในเกณฑ์นะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีน็อตปรับได้อยู่นะครับ ตัวนี้มันไม่มีน็อตปรับนะครับ มันใช้ระบบดึงนะครับ ดึงแบบนี้นะครับ ถ้าเราดึงสูงเนี่ยมันจะเร่งนะครับถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะเบานะครับ แล้วก็จะให้มันอยู่ในระดับนี้นะครับเดี๋ยวลองดู รัดเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา เบื้องต้นเราจะรัดแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงเราคิด วิธีออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงใหม่นะครับ อันนี้ตัวตั้งรอบนะครับผม ก็เดินเบานิ่งอยู่นะครับ เดินเบานิ่งอยู่โอเคเลยนะครับ คันนี้นี่เดินเบานิ่งนะครับก็โอเคสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับ ซูซูกิ A 100 นะครับคันนี้นะครับคาบูนะจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับคาบู แล้วทีนี้มันจะไม่มีตัวปรับรอบเดินเบานะครับตัวรอบเดินเบาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้การดึงนะครับ สลักตัวนี้เวลาที่เราดึงคาบูมันจะชักลูกเร่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราดึงขึ้นเนี่ยลูกเร่งมันจะชักขึ้นนะครับมันก็เลยจะ เร่งขึ้นนะครับเวลาที่ดันลงไป ลูกเร่งมันจะกดลงนะครับ เฮ้ยตอนที่เราดันลงไปครับลูกเร่งมันก็จะลงไปปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอิสระกับสายคันเร่งนะครับ มันจะแยกกับสายคันเร่งมันจะทำหน้าที่ในการดึงขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตอนลงเนี่ยตอนลงไปอิสระนะครับ ทีนี้มันจะ ตัวนี้มันจะใช้ในการตั้งรอบเดินเบานะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมก็จะใช้ สายรัดสายไฟนะครับ ตัวรัดสายไฟรัดแกนมันไว้นะครับเพื่อที่จะตั้งรอบเดินเบานะครับถ้าเราไม่รัดไว้รอบเดินเบามันไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้มัดไว้สองอันพอดีนะครับ ก็สตาร์ทง่ายอยู่ สตาร์ทติดง่ายนะครับเดินเบาได้